ก่อนเอ้ยเมื่อกี้ไม่มีใครเก็บกล่องเลยวันหลังเขาดูกล่องกันหน่อยดิ
ก็พี่สั่งกลับบ้านเอากลับกันหมดเลย
ทันเดอร์จะเข้าแก๊งว่ะลิลลี่คิดว่าไงลูก
แก๊งไหนคะ
เนี่ยทันเดอร์ซิกซิก
อ้าวจริงเหรอพี่เดอร์จะเข้าซิกซิกแล้ว
อืม
โอเคมามาคุยหน้าบ้านอ่า
จับกลุ่มไหม
อ่าเช็คเช็คเช็คคนหน่อยเร็ว
คนครับ
กลุ่มห้าไป
ให้จับกลุ่มสอง
อ่าอัปเดตพวกมึงทุกคนก่อนเลยนะอ่ะเดี๋ยวจับกลุ่มก่อนมาจับกลุ่มก่อนเอ้ยเมื่อกี้ไม่มีใครเก็บกล่องเลยวันหลังเขาดูกล่องกันหน่อยดิ
ก็พี่สั่งกลับบ้านเอากลับกันหมดเลย
ปกติมันมีคนเก็บประจำมาพี่
ไอเจิ้นไอเจิ้นมันกลัวโดนทิ้งมาเลยไม่เก็บแล้วรอบเนี้ย
รอบก่อนไม่มีใครรับหนูกลับด้วย
ใช่หรอแล้วไปใครไปใครเจอรอบไปแล้ว
ไปกับป้า
เออ
เฮียทิ้งลูกเฮียทิ้งลูก
จริงอะไร
เฮีย
เหี้ยจุง
ขนาดลูก
มาค้าไม่ขึ้นหรอกมึงดูทรงแล้ว
ทิ้งลูกในไส้
เฮียพ่อทรพี
เหี้ยในละคุณแผ่น
เออพ่อทรพี
เกิดมาทำไม
กูไปฆ่าใครครับวะเนี่ย
นั่นไงไอ้เหี้ยนี่วงนัวอีกแล้วไอ้สัตว์
สามสิบสี่คนใช่ไหมอ่ะอัปเดตพวกมึงอย่างนี้
สามห้าพี่เกียร์มา
สามสี่ดิพี่แรปป่ะอ๋อพี่แรปอยู่ในแถวอ่าขาดใครมั่งเกียร์ขาดใคร ขาดอ่ะนี่อ่ะสามห้าแล้วปะไอแพนิคจ็อบจ็อบไม่อยู่
มึงใครเนี่ยฮัลโหล
เคลลี่ครับ
ไอเคลลี่ลาแล้วอ่ะสามเจ็ดละโอเคอีกอีกสาม
สวัสดีพิชาครับ
ในบ้านอยู่ในบ้าน
สวัสดีกนิกาครับ
อยู่ค่ะ
ไอ้ควินไม่ไปเรียนเหรอ
เอ้าเป็นโควิด
สามสิบ
เฮียทันเดอร์ซิกซิก
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
จะไหวเหรอวะ
สามสิบเองตรงเนี้ย
คอนคอนเนอร์ในบ้านอีกหนึ่งนะ
เมื่อกี้พี่สามสามสี่สามห้าจากไหนอะ
เออนั่นดิใครนับให้กูวะ
ไอกี่
พี่นั่นแหละ
อ๋ออ่ะขาดจ็อบขาดเคลลี่ปีเตอร์เวกัสพี่พี่โชอ่ะห้า
มาครับ
หายอีกสาม
พี่สามใครวะ
ในบ้านมีอีกหนึ่งคน
ก็ก็ใช่ไงก็หายสามไง
หายสาม
มาครับมาครับ
แล้วก็แล้วก็อีกคนหนึ่งเข้าเข้าไม่ได้แคทอ่าหอมมันไอ้น้ำพุอ่ะน้ำพุอยู่ปะ
กูอยู่กู
มามามา
อันพูดติดยาครับ
เสียงไข่วะเฮีย
ติดยาเหรอ
วันนี้น้องอติน้าขอน้องอ
อ๋อไอบาลอนลาบาลอนลาโอเคครบละครบละมามามาอ่าจะมีคนเข้าแก๊งสองคนแล้วคนใหม่เราจะเป็นสามเข้าใจปะ
คนแรก
คนแรก
คนแรกพี่ขอเปิดตัวเลย คนนี้เป็นรุ่นใหญ่รุ่นโตในสภา ใช่เขาออกสภามาอยู่กับเราละขอเปิดตัวนะศิลา
โอเค
แทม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 
ขอเปิดตัวพี่แม็กโดนัล
อะไรนะ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงหยุดก่อนผู้หญิงหยุดก่อนครับผู้หญิงก่อน
อะไรอ่ะ
แมคโดนัลล์มา
เฮ้ยหาพูดดิอ่ะแล้วเดี๋ยวม็อกรับจบอีก
แป๊บหนึ่งกูมีเรื่อง มีเรื่องแป๊บหนึ่ง
ม็อกเป็นตัวดีเลยคนชื่อม็อกอะ
ที่รัก
เฮ้ย
อ่าอ่าสามคนนะที่จะให้พักก็คือ ไอ้บีนเดี๋ยวเพิ่งคุยกับผู้หญิงดิ
อ่าไอบีนคนแรกหนึ่งคน
คนแรกเลย
อ่าสาเหตุก็คือช่องมันโบกเกินไปไม่ว่าจะยังไงก็ต้องให้พัก ไม่งั้นมันก็ทบไม่ไหวหรอกก็คือให้ทบแล้วแก้แล้วแก้ปัญหาแล้วมันแก้ไม่ได้ก็เลยให้พักเลยโอเคไหมไม่ว่าจะติดปัญหาเนื่องจากอะไรก็ตามทุกคนด้วยไม่ว่ารอบเนี้ยถ้ารอบนี้ปุ๊บเอ่ออ่าช่องมันยังโบเหมือนเดิม มันจะมีหน้าเดิมๆนี่แหละ แต่ไม่อยากไม่ไม่ไม่ขอไม่ขอบอกชื่อแล้วกัน ถ้ายังโบอยู่รอบนี้ยังโบอยู่ก็ก็เอาให้ออกนะสามคนนี้คือตัวอย่างละกัน
ถ้าโบก็ต้อง repair นะ
โอเคไหม
ใครบ้างครับมีใครบ้างครับ
อ่ามีพี่โชแล้วก็ปีเตอร์เวกัสสามคนที่ที่ต้อง
ยาอยู่นี่อยู่นี่เธออย่าเตะ
ประมาณนี้แล้วก็จะมีเข้า
อย่าเตะเดี๋ยวเอาหำฟาดซะนี่
อยู่ไหนวะ
วิปเปอร์นะวิปเปอร์
อ่า มาเลยมาเลยมาเลย
เดี๋ยวเอาหำฟาดซะนี่
ไม่ใช่เฟกเหรอ
ทะลึ่ง อุ้ยป๊าป๊ามาด้วยอ่ะ
แล้วที่รักจะออกสภามาอยู่แก๊งเหรอ
ไม่อยู่เธอไอ้แล้วมันก็พูดไปงั้นอ่ะเดี๋ยวเขาแอบฟังก่อนเธอ
เหมือนเอฟเฟกต์ไหม
น่าจะทำงานนะที่รัก
ไอเฟกชัวร์
ไม่เฟกของว่าเชค
รักบีบตูดเขาหน่อย
ชื่ออะไรแนะนำตัวไปเลย
นี่ไงอ่ะจับตูดจับตูดหน่อย
ทำหำด้วย
ไม่เอาไม่จับ
อายุ
นะคะ
อายุยี่สิบสอง
โอเค
จับในนี้ไม่รู้สึก
โอเคครับเดี๋ยวไว้คุยกันนะที่รักเดี๋ยวโว้ย
ขอเสียงมันหนักแน่นหน่อยไหมขอเสียงมันหนัก
ไปยืนฟังเลย
วิปเปอร์วิปเปอร์วิปเปอร์ไว้วิปเปอร์ไว้อย่าไปพูดเสียงแทรกเขา
แม่ชื่ออะไรแม่ชื่ออะไร
เขาหมายถึงว่าแบบที่เราไปยืนฟังมันง่ายกว่า
แต่แดนชอบครับ
แต่แดนชอบดี
มีครับ
ไม่เขาชอบเขาชอบทรงนี้แอบฟัง
อ๋อชอบหลบ
เฮ้ยเจอเลิก
ชอบ
ไม่เลื้อนหนู
ใช่ชอบชอบกด
ทั้งพ่อทั้งแม่
ชอบแอบดูคนอื่น
ใช่ชอบแอบดูคนอื่น
นี่ครับหัวม่วง
พ่อชื่ออะไรนะ
เหมือนที่แอบดู
แต่ไม่ชอบแอบดูเขา
แอบดูเธออาบน้ำวันนี้
ครับ
อ๋อแอบดูเขาอาบน้ำ
ได้ครับ
ป้าอนุญาต
อันนี้ก็ทำตลอด
ครับตอนนี้งานกันอยู่ครับ
เอ็งกลัวเมียปะวะไอ้หนุ่มกลัวเมียเป็นบอกไม่ได้นะ
ยังไม่มีแฟนครับ
ไม่กลัวครับ เพราะว่าเมียน่ารักเมียเข้าใจ
น่ารัก
ก็เนี่ยแหละ
ใช่เมียบอกว่าจะมีกี่คนก็ได้
เราก็ประมาณแบบ
มีอะไร
ยัง
ฮะ
จะรวมกันก็แค่หลัง
มีพี่น้อง
แค่ airdrop อะประมาณนี้แหละตอนนี้มันอยู่ในระบบอ่าแยกกันฟาร์ม
อ๋อ แล้วไป
โอเคครับ
หากันอยู่นะ
แต่มีเมียมีได้คนเดียวนะ
ก็มีอะไรก็ ได้แค่เวลาเนี่ยพวกมึงก็
แล้วเวลา
จำเขาไว้ด้วย
ถ้าใครถามว่าแบบมีหวานใจยังบอกว่าเมียไม่ให้มีนะเข้าใจ
อะไรประมาณนี้แหละ ดูดูกันด้วยเพราะว่า
โอ้ย เขาบอกว่าถามว่ามีหวานใจยังเขาบอกว่า
เราได้เจอหน้า กันน้อยอ่ะ
ไม่จำเป็นต้องมีครับทุกวันนี้แค่แค่เมียคนเดียวก็มาตั้งแต่แล้ว
ใช่ไห ระบบนี้มันสนิทกันยากอ่ะ
โอเคดีมาก
แต่แต่มันต้องทำเพื่อเพื่อที่จะ
เอาเถอะบ๊ายบาย
ไปแล้วนะ
ได้เงินไปประมูลรถมันก็ต้องระบบนี้ไปก่อน
บ๊ายบาย
ก็รู้จักกันไว้
เมโลเมโล
เจอหน้ากันก็ทักกันโอเคไหมอาจจะได้เจอกันน้อยหน่อยช่วงนี้
ที่อื่นอยู่ครับ
ก็จะมีอีกคนนึงทันเดอร์ทันเดอร์ไหนวะ
อ๋อส่วนกลางมีใครอยู่ใกล้สภาไหมครับ
แก๊งอยู่ครับ
อ๋อทันเดอร์ก็ก็น่าจะเห็นเห็นกันแล้วมั้งแก่ๆหน่อยอ่ะปะแป้งอ่ะ
รอไปก่อน
มีใครเจอน้าไหมครับ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
นี่ดูประกาศดิ
เย่แล้ว
โอ้โห
อะไรนะอะไร
เออพูดอะไรเนี่ย
เอาของมันดีแถวนี้พี่
เอาดี
เลิกบอกรอพี่ที่สภานะพี่
โอเค เดี๋ยวกูพาเต้าอิ่มไปสภา
ไปดิจมไปดิมไปดิมึงจะออก
ป๊าป๊าเรามีอะไรจะพูดหรือเปล่า
ไปดิมึงกับกูเนี่ยไปดิไป
โจมีโจพูดอะไรปั๊บโจพูดอะไรเปล่าโจ
เออ
พูดอะไรปะครับ
ผมขอล้านหนึ่งได้ป่ะครับค่าตัวลูก
ค่าตัวครับ
ใช่ครับใช่เราเล่นครับเราเล่นแต่ถ้าได้ก็โอเคครับแต่ไม่เอาแล้ว
ครับผมจะไม่ได้
สภาพอะโจ
เขาก็ดีแล้วครับ
คุณมา คุณมายุ่งกับแก๊งที่มี protect เรียกเงินแก๊งที่มี protect นะ
อ้าว
มีเรื่องจะคุยด้วย
มารับรับดูโจบอกไปรอเล่นเร็วดูโจ
เมื่อกี้ผมบอกว่าแซวเล่นน้ำนะ
ไม่เป็นไรกูอยู่ในพุ่มมานานละ
เขาคือใคร
กูรออยู่ว่ามึงมาทำอะไร
เรื่องอะไร
อ่ะให้เขาประชุมก่อน
นั่นแหละก็ฝาก
บอกบอกอีกทีว่ารอรอให้มันรอนอกโลกเลย
ดีนะ
แซม
โอเคค่ะ
แซมยืนข้างพี่หน่อยแซมขาพี่สั้นแซมยืน
มีอะไรติดปัญหาอะไรก็บอกนะ ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันหรอกได้เจอแค่ตอนเนี้ยแหละ เออแล้วก็ อ่าเรื่องลา ตัวอย่างเมื่อคืนมีให้เห็นแล้วนะ ปรับปรับเงินอ่ะห้าคนบ้างใครใครใครบ้างนะ เออมีกูมีกูน่ะเออกูยอมรับ
ก็ตัวอย่างพี่
สองคนใครบ้างนะ
ไม่ไม่ได้ลานะเว้ย
ตอนแรกอ่ะ ตอนแรกอ่ะกะจะไม่ปรับหรอกเออแต่อ่ะกูกูทำเองอ่ะกูปรับกูยอมปรับตัวเองมีใครบ้างมีนุมีใครอีกคนหนึ่งวะ
เชี่ย
กล้วยกล้วยอยู่ไหน
มึงดูดิแม่งแม่งใช้คำพูดแบบทำทรงอ่ะเออกูยอมปรับตัวเองทั้งที่ตัวเองโดนปรับอยู่แล้วอ่ะ
ไม่
จริงๆครับจริง
เหมือนทำเหมือนเสียสละ
เหรอวะนุ
ดูดิ
นะเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยสนิทกันนะลองเสนอวิธีเปิดตูดไหมครับเขาจะได้สนิทกันอ่ะแก๊ง
สนิทกับใคร
เขาบอกแก๊งเขาไม่ค่อยเจอกันไม่ค่อยสนิทอ่ะ
แต่ก็มันเขาไม่ได้หนีไปเล่นโดต้าพี่
เอ้ยสร้าง connection มันจำเป็นมันจำเป็นนี่มันจำเป็นจริง
ถูกอันนี้เปลี่ยนด้วยกับโมโคนะอันนี้เปลี่ยนด้วย
เนี่ยดูดิหัวแก๊งแม่งโคตรฉลาดเลยเอาหลอกหลอกคนในแก๊งไอ้เหี้ย
ไม้ไม้ที่มึงสอนเขาไปตีเพื่อนวะ
เล่นเกมมือหา connection
ยังพี่แต่ยังยังยัง
เออไปไปแยกย้ายฟาร์มเลย
เจ็กมาเตรียม
คำนี้เล่นกูรั่วเลย
ดูดิแล้วแก๊งแม่งก็หลงเชื่อด้วยไอ้เหี้ยแบบทำเป็นทำทรงพูดไงแบบเสียสละจ่ายเงินค่าปรับทั้งที่ต้องจ่ายเป็นไงแค่นี้ก็ดูดีขึ้นแล้ว
ป้าป้าเราเรียนกันได้ไหมล่ะ
เหรียญไปสภากันลุง
ไปเข้าคุยไปไป
ออกแก๊ง
เรื่องแก๊งก่อนไป
มามานี่มามานี่มา
ไอโจนี่ลูกมึงเหรอ
ใช่ใช่ครับพี่
ชอบเย็ดเหมือนกันปะเนี่ย
ไอ้น้ำนะ
ชอบเย็ดเหมือนกันปะเนี่ย
ไม่ครับเป็นนี้เป็นคนดีครับนะ ดีแบบดีมากเลยครับ